อ่าวันนี้มาเยี่ยมทนายชาตรี
ครับ
ทำนานู่นข้างหลังนู่น
อืม
น้ำท่วมเป็นไงบ้างน้ำท่วมอะ
อ๋อกำลังดูน้ำอยู่ว่าจะผันลงทางไหน
แล้วแล้วผ่านหรือยัง
ครับฝนฝนตกยังยังเพราะว่า อ่าดูสถานการณ์ดูทรงนะครับเนาะเพราะว่าฝนมันตก
อ้าวเราคิด
หลายหลายวันติด
เราคิดยังไงเป็นทนายแล้วมาทำนาเนี่ย
อืม อ๋อก็ชีวิตบั้นปลายมันก็ต้องมาเกษตรนี่แหละครับเกษตรสุขใจที่สุด
อ๋อได้ข่าว ถูกใจเรา
อ่าอ่าสุขก็
เพราะว่าพ่อเมียสั่งว่างั้นเถอะ
เออก็เมียให้มาดูน้ำนาอย่าพูดไปเสียงดัง
<laughs>
อายเขา
พูดเบา <laughs> เออเนี่ยนาเนี่ยนาเพื่อน
อ่า
เพื่อนตีน้ำท่วมบ่อปลาก็น้ำท่วมเออ
อืม ถ้าถ้าปลามันจะออก อ่าจากสระก็จะเอาตะข่ายกันไว้ก่อน
อ่า
อืม ประมาณนั้นแหละ
อ่า
ครับ
โอเคไปดูกันข้างในเป็นไงบ้าง
อืม นะ
ยังไงเนี่ยมึงจะเอาอะไรกั้นไม่ให้ปลาออกอ่ะ
ตะข่าย กันเนี่ยมันมีเหมืองเล็กอยู่ ทางฝั่งหลังต้นกล้วยที่เป็นแนวอะนะ
อืม
เออกลัวปลามันจะออกเพราะน้ำมันน้ำมันจะระดับ
แล้ว แล้ว แล้วปลา
ได้ระดับน้ำสระก็จะออกไป
ปลาโตยัง
ตัวขนาดนี้แล้ว
กี่นิ้ว
ประมาณสี่นิ้วปลานิ้น
อืมมันนี้
อืมสั่งมาเราเป็น ลูกน้องก็ต้องทำผบทบ <laughs> เข้าใจไหมผบทบ
อันนี้อันนี้อะไร
แผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ เอาไว้ใช้ทำอะไร
มันใช้ดึงดึงน้ำไอ้ข้างล่างมันเป็น submerse ปั๊ม submerse
อ๋อโซลาร์เซลล์ใช้ชาร์จในแบตเตอรี่นี้
เอ่อ อ่าใช้ใช้สูบน้ำจากสระขึ้นมารดน้ำต้นไม้
ให้เป็นพลังงานไปปั๊ม
แล้วก็ใช้
เสมอข้างล่าง
ได้ submerse มันจะอยู่ในสระ
เออ
submerse ใช้ตัวนี้เป็นตัว เก็บพลังงานไว้ที่แบตเตอรี่แล้วก็ เสียบปลั๊กดึงปั๊มบาดาลเขาเรียกปั๊มบาดาลปั๊ม submerse อ่ะดึงขึ้นมาใช้น้ำ
เออ
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็รด ต้นไม้ อืม
นี่หมด
ประหยัดประหยัดพลังงาน
หมดไปเยอะไหมเนี่ย
โอ้
แผงแค่เนี้ย
โหเรือนหมื่นทั้ง
เหลือหมื่น
ทั้งแผงทั้ง ตัวควบคุมทั้งแบตเตอรี่
ที่บ้านกูไม่มีแผงนึงเอาไหม
เอา
มีไหม
ดีเอา
มีแผงนึง
เอาอย่างนี้ต่างเหมือง ขุดเหมืองไว้เนี่ย เขาระบายน้ำออกทางนี้กันเพราะว่านาทางเหนือนู่นก็เขาก็ระบายน้ำออกทางนี้
เดินไปตรงเหมือนยืนยืนตรงนี้
แค่นี้เขาจะดูตรงไหน
อันนี้หญ้าอะไรหญ้า
เนอันนี้เนเปีย
โอ้ใหญ่ยัง
เหมือนเหมือนอันเนี้ย
อันนี้
ค่อยๆเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
บ่อปลาเลี้ยงปลานิลแต่ตอนนี้กำลังจะท่วมข้ามฝั่งไปที่เหมืองทางนี้
เรื่องนี้ เขา เขาไม่ค่อยมีเวลาดูคนเขาโอ้เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ ด้วย
นี่เขาปลูกหลายอย่างเลย
ใหญ่นะ
มีต้นมะพร้าวด้วยครับ
ต้นละห้าสิบเองนะ ร้อยละ
มีต้นน้อยหน่า
เยอะๆกันร้อยละสามสิบ
น้อยหน่าเป็นแถวเลยครับ
สิบตังร้อยละสามสิบบาท
นู่น
ร้อยท่อนอ่ะ โอ้มีคน
แล้วก็
เราก็ปั่นเป็นไข่
ริมริมขอบก็ยังปลูกหญ้าเนเปียด้วยนะครับ
โตเร็ว คนเชียงรายก็ทำกัน
อ่ะวันนี้ทนายชาตรีก็ต้องมานั่งเฝ้านากับบ่อปลา
ครับ ฝนเพราะว่าฝนเป็นเหตุ
นะ เมื่อกี้ก็ตก ตกแรงมากเลยก่อนมาเนี่ย เออ
มืดกว่าแล้ว ก่อนมา
แล้ว ถ้าน้ำมันขึ้นอีกก็ต้อง ไปตั้งเสาแล้วก็ใส่ผ้าดี้ใช่ไหม
ใช่ต้องดูสถานเขาเรียก
เขาจะรู้จักไหมผ้าดี้นี่ทำจากอะไร
ดูสถานการณ์น้ำ
ฮะผ้าดี้
เขาเรียกพาลี่ก็คือไอ้ตะข่ายกั้นนั่นแหละ
เออ
ที่เขากั้นพวก ที่เขาปลูกผักอะไรต่างๆกันไก่กันอะไร
มีขาย
เข้าไปกิน
มีขายทั่วไป
มีมีมีขาย
เออ
อืม
นะ
อืม
แล้วก็นาข้างหลังเนี้ย ตอนแรกไม่มีน้ำ
ไม่มี
กลัวตายกลัวปลาไอ้กลัวข้าวตาย ใช่ไหม
อ่า อ่าธรรมดา
เออแต่ตอนนี้มันมาเยอะเกิน
ข้าวมันก็ต้องตาย อ่าคนคนเขาทำนาเขาเขาดูน้ำอยู่มันมีน้ำมันมีเหมืองอยู่ข้างหน้าไง
ใช่ไหม เมื่อเดือนที่แล้ว
เหมืองที่อ่างอ่างนู้นอ่างที่อยู่บนเขานู้นน่ะเขาปล่อยน้ำมาเพราะว่า
เออ เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วแถวบ้าน
แล้ง
เขาต้องไปแจ้งภัยแล้งกัน
อ่าใช่ใช่
ข้าวหัวนี่ต้องเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัด
อืม
ไป
อืม
แต่ตอนนี้น้ำเยอะ
มา มา
เออเต็ม
ตอนแรกดีใจน้ำมา <laughs> ปรากฏว่าปรากฏว่าเริ่มเยอะขึ้นแล้วเริ่มเริ่มจะใจแป้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะท่วมข้าวไง
เออ ข้าวเขาเพิ่งเล็กอยู่
เออก็ต้องผันออกเออ
ยังไม่ใหญ่มากแต่ที่ที่แถวดงมะเหล็กแถวนู้น
อ่า อันนี้ปลูกทีหลัง
มันขึ้น
หว่านทีหลังเขา
ข้าวเหนียวเป็นรวงแล้ว
อ่านี่หว่านทีหลังหว่านช้าหน่อยนึงเพราะว่า
เออ เออ
ช่วงแรกมันแรงไงฝนไม่มาตามเวลาเขาก็เลยหว่านช้า
เอาวันนี้วันนี้ก็
อืมอืม
มาเยี่ยมเยียนแค่นี้
ครับ โอเค
นะมาดู
อืม
แล้วก็จะนั่งเล่นอยู่นี่ก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ